ออกเดินทางจากพระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัยประมาณ 200-300 เมตรนะคะ เราก็มาถึงวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ซึ่งเป็นวัดที่ครูบาชัยยวงศาเป็นผู้สร้าง วัดพระบาทห้วยต้ม เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอลี้ เป็นวัดประจำหมู่บ้านชาวเขาพระบาทห้วยต้ม บริเวณทางเข้ามีอนุสาวรีย์พระครูบาชัยวงศาตั้งอยู่ ที่นี่คือวิหารพระเมืองแก้ว ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระฐาน หรือที่ประทับพระสรีระทิพย์ของหลวงปู่ ยังมีสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง อาทิ เจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์ พระบาทกบ มณฑปพระเขี้ยวแก้ว พระอุโบสถ วิหารเวียงแก้ว มณฑปพระเจ้าเก้าตื้อ หอล่อฟ้า และศาลารายรอบวิหาร
Sun, heat and silence. I will play with the wind, the wind. I see the touch of sun, touch of sun. I discover a new dimension. New dimension. I discover a new dimension. Sun, heat and silence. I will play with the wind. I see the touch of sun. I discover a new dimension. Eu entro na aldeia deserta. Está tudo fechado. Todo mundo foi. Finalmente, estou sozinha. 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 Sun, heat and silence. I will play with the wind. I see the touch of sun. I discover a new dimension.
Sun, heat and silence, heat and silence, heat and silence. I will play with the wind. I see the touch of sun. I discover a new dimension.
บ่อน้ำทิพย์ซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำไม่เคยแห้งตลอดปี จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของพญานาค พญานาคนั้นไม่เคยขาดจากสังคมไทย โดยเฉพาะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ออกจากลำพูนแล้วนะคะ ความตั้งใจตอนแรกคือจะเดินทางไปวัดถ้ำป่าอาชาทอง แต่เนื่องจากระยะทางไกลทำให้คณะเราตกลงกันว่าจะแวะพักที่